คนที่อยากมีอาชีพเสริม หรืออยากมีอาชีพหลักสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาส ไม่รู้จะไปถามใคร ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนเขารับของเราเนี่ยสามารถไปต่อได้เลย เดินเข้ามาตรงเนี้ยไม่ได้จำเป็นว่าต้องมาซื้อสินค้ากับเรา มาคุยกันได้ว่าจะทำยังไงต่อดี สวัสดีค่ะ ชื่อเดนะคะ เจ้าของศูนย์กระจายสินค้าปภาดา จังหวัดนครปฐมค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งของให้โต๊ะจีน เป็นสินค้าสดแล้วก็อาหารทะเลแช่แข็ง เราก็จะส่งให้กับโต๊ะจีนกับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมารับเราโดยตรง ลูกค้าก็สั่งของเยอะมากค่ะ มีสต็อกเยอะมากเลยค่ะ แต่พอโควิดมาเหมือนเราโดนสับสวิตช์เหมือนมันโดนปิดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างต้องหยุดชะงัก ลูกค้าคืนออเดอร์ทั้งหมด คือเราเอาเงินทั้งหมดที่เรามีไปลงทุนเพื่อสต็อกสินค้าให้ลูกค้า เพราะเราไม่รู้ว่าโควิดมันจะเกิดขึ้น คนรอบข้างก็เหมือนเข้ามาหาหลายคน ทั้งคนรู้จักแล้วก็คนไม่รู้จักมาของานทำบางคนเข้ามาก็พูดว่าพี่หนูไม่มีค่ารถหนูไม่มีค่าบ้านรถหนูเขาจะมายึดหนูจะทำไงดีหนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมเราก็เลยบอกเขาว่านั้นลองเอาหมูแผ่นไปเสนอตามร้านค้า หรือลองไปโพสต์เฟซบุ๊กขายดู เริ่มต้นแค่มี3คนที่เอาออกไปขาย เราต้องการขายตรงให้กับร้านค้าเล็กๆ ให้เขามีรายได้เสริมโควิดเริ่มซาธุรกิจโต๊ะจีนกลับมาเดินได้อีกครั้ง ก็ทำให้เราเนี่ยต้องกลับไปทำงานโต๊ะจีนได้เหมือนเดิม คือเราก็เลยไม่สามารถผลิตได้ ทีนี้เราก็เลยเกิดความคิดที่ว่าเราจะทำยังไงดีที่เราสามารถทำธุรกิจของเราไปได้ แล้วก็สามารถช่วยคนอื่นได้ด้วย เราไม่รู้ว่าเราจะช่วยเหลือผู้คนยังไงในขณะที่เราก็ต้องทำธุรกิจของตัวเอง เราก็เลยเปิดศูนย์กระจายสินค้าปภาดาขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมีอาชีพเสริม หรืออยากมีอาชีพหลักสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาส ไม่รู้จะไปถามใคร ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนเขารับของเราเนี่ยสามารถไปต่อได้เลย เดินเข้ามาตรงเนี้ยไม่ได้จำเป็นว่าต้องมาซื้อสินค้ากับเรา แต่มาคุยกันได้ว่าจะทำยังไงต่อดี เขาจะทำอะไรดี เขามีแค่นี้เขาทำแบบนี้ เราคิดแค่ว่าเราสร้างไอเดียให้คนอื่นสามารถไปต่อได้ เพราะบางคนอ่ะเขาไม่มีเงินเลยรู้ไหมพี่หนูให้ทำยังไง หนูให้เขาเอาสินค้าเราไปโพสต์ค่ะ แล้วพอนั่นอ่ะเขาก็หาเงินมาซื้อแล้วก็ไปส่ง เขาก็ไม่ต้องแบบว่าไปตุนอ่ะเขาไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย ใครจะมาถ่ายแล้วก็ไปขายได้เลย เพราะเรามีต้อง100 กว่ารายการอ่ะ สร้างอาชีพออนไลน์ได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะ ปิด3 ทุ่ม ตั้งอยู่ถนนทหารบก เลยโค้งวัดกลาง ก่อนถึงทางรถไฟ จังหวัดนครปฐม 094-947-9265 พ่อให้โอกาสให้หนูมาทำขายของทะเล ให้รถคันให้เงินลงทุน แล้วแม่ก็ให้แผงขายของ โดนคนให้โอกาสมันสำคัญ เราก็เลยอยากมอบโอกาสให้คนอื่น โอกาสที่เราได้มา มันทำให้เรามีชีวิตที่ดี แสดงว่าโอกาสเนี้ยมันสำคัญ เราก็เลยอยากทำเพราะบางคนไม่รู้จะหาโอกาสจากตรงไหน มีมากมีน้อยไม่สำคัญ ไม่มีเลยก็เข้ามาได้ทำมีได้กับไม่ได้ ถ้าไม่ทำคือไม่ได้เลย ล้มมา9 ครั้งแต่มันลุกได้ครั้งที่10ก็คือชนะ